ทดสอบก่อนจัดส่งคุณปรีดาอ่างทองนะครับ สั่งรุ่น Black Killer มาหนึ่งตัวนะครับ ลูกค้าถนัดมือขวานะครับ ก็มัดง่ามเป็นมือขวาให้นะครับ ถ้าตั้งก็จะพาดด้านข้างแบบนี้นะครับ ถ้าตะแคงนอนจะอยู่ด้านบนนะครับยาง โอเคครับ ส่วนวิธีการจับนะครับ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ กำครับ นี่นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะในมือนะครับ ยางรองกระสุนนะครับ เวลาใส่ลูกกระสุนพยายามใส่ให้หัวยางสีดำตรงนี้เสมอกันนะครับเนี่ยตรงนี้ครับ แล้วเวลาเราดึงมันจะเท่ากันทุกเส้นจะทำให้แม่น ถ้าเราใส่เอียงนะครับ สมมุติผมใส่จับแล้วจับตรงสีดำเนี่ยไม่เท่ากัน สังเกตง่าม มันจะเอียงนะครับ แรงดึงของยางจะไม่เท่ากันทำให้ยิงไม่แม่นนะครับ อาจจะโดนง่ามนะครับ หรือว่าสะบัดไปด้านอื่นนะครับ เมื่อเราจับตรงแล้วนะครับ ดึงมันจะเหมือนขนานไปเองนะครับ ให้ง่ามตั้งฉากกับพื้นโลกประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ ทาบมาที่แก้มนะครับ หลับตาขวาเล็งตาซ้ายนะครับ ให้ยางเส้นบนทับเส้นล่าง อย่าให้เห็นเส้นล่างโผล่นะครับ อ่ะเมื่อดึงเสร็จแล้วนะครับ ตาที่เราเล็งนะครับ เราจะเห็นเป้าประมาณนี้นะครับกระป๋องกาแฟนะครับ ให้อยู่บนยางกึ่งกลางก่อนนะครับ ซ้ายขวาสูงต่ำเดี๋ยวเรามาปรับนะครับ เป็นศูนย์นั่งแท่นเหมือนเรายิงปืนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะทดสอบประมาณ ห้า เมตรนะครับ ด้วยเป้ากาแฟ อันนี้ผมใช้ลูกเหล็กนะครับ เซฟความปลอดภัยมีเป้าแล้วก็มีผ้าคลุมด้านหลังนะครับ ลูกจะได้ไม่ชิ่งหรือกระเด็นไปโดนสิ่งของหรือผู้อื่นนะครับ ปลอดภัยนะครับ แล้วเก็บลูกมาเล่นต่อได้นะครับ ประหยัดลูกด้วย โอเคครับ ทดสอบเลยนะครับ ลูกที่หนึ่งนะครับอ่าให้เป้าอยู่บนกระป๋อง อยู่บนเป้านะครับ โอเค หล่นเลยครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูเป้ากันนะครับ อ่าสักครู่ครับ นี่นะครับ กระป๋อง ก็ทะลุเลยนะครับ ด้านหลัง ด้านหน้าทะลุครับ ถ้าเรายิงถูกที่ถูกทางนะครับ มันก็จะมีประโยชน์นะครับ ฝึกสมาธิเป็นกีฬาที่ดีชนิดหนึ่งเลยนะครับ การฝึกยิงหนังสติ๊ก เอาผ้ารองด้านหลังนะครับ ใช้ราวนะครับ หรือไม่มีเราก็ขึงเชือกก็ได้นะครับ มีถาดหรือตะกร้าด้านล่างนะครับ เอาไว้เก็บลูกเซฟลูกนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ บูมเมอแรงฝีมือคนไทยและหนังสติ๊กทำมือนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งพร้อมแจ้งเลขพัสดุไปให้นะครับ ปุ๊บูมเมอแรงขอบคุณมากครับ